อ ไอ วี เอฟ นะครับ ที่วันนั้นไปตรวจค้นกับตำรวจจสนะครับ ในชั้นที่ สิบสอง เอ นะครับ ในข้อหาไม่ควบคุมและดูแลให้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมเป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยประกอบวิชาชีพเวชกรรมนะครับ ซึ่งมีอัตราโทษจำคุก หนึ่ง ปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท ในส่วนชั้น สิบห้า เนี่ยจะมาแจ้งข้อหาในในข้อหาประกอบกิจการและดำเนินการสถานพยาบาลโดยไม่อนุญาตนะครับ มีอัตราโทษจำคุก สาม ปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท
วันนี้หลักฐานที่เอามาเป็นยังไงบ้าง
ก็มีหลักฐานพร้อมครับ ส่วนการดำเนินคดีต้องให้ทางเจ้าที่ตำรวจดูนะฮะ ครับผมจะเตรียมหลักฐานมาพร้อมครับ
หลักฐานเช่น
สำเนาใบอนุญาต นะฮะ
กรณีแบบนี้นี่ใช้เวลาดำเนินการประมาณเมื่อไหร่
ก็แล้วแต่ที่ตำรวจครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งความดำเนินคดีที่ตำรวจเนี่ยแหละนะ
สำหรับหลักฐานที่เรานำมาเนี่ยไอ้คลินิกดังกล่าวเนี่ยมันมีหลักฐานอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการกระทำความผิดบ้างฮะ
อ๋อ ก็มีหลักฐานส่วนหนึ่งฮะ หลักฐานส่วนหนึ่ง
อ่า เกี่ยวกับเด็กอุ้มบุญคนไหนฮะ
อ๋อ อันนี้ไม่ได้บ่งชี้ตรงนั้นฮะ เป็นหลักฐานในการดำเนินสถานพยาบาลมากกว่าครับ แค่นี้ครับ
แล้วที่เห็นบอกว่า โอ พี ดี card หรือทุกอย่างที่เกี่ยวกับคนไข้ถูกเอาไปด้วยหมดแล้ว
ไม่มีไม่มี เราตรวจพบอันนั้นไม่มีไม่เจอ
แล้วแล้วทีนี้เราจะใช้หลักฐานอะไรในการยืนยันได้อะคะ
เอ่อ บันทึกปากคำวันที่ยี่สิบสี่ เนาะ โอเค ครั้ง
ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
ชั้นที่สิบห้าก็พบว่ามีสภาพและก็สถานที่ เอื้ออำนวยต่อการประกอบกิจการสถานพยาบาลนะครับ ในในส่วนของชั้น สี่สิบห้า เนี่ยจะมีความผิดในข้อหาประกอบกิจการและดำเนินการสถานพยาบาลโดยอนุญาตเนื่องจากนะครับ สถานที่เช่าในชั้นที่ สิบห้า เนี่ยผู้ที่เช่าเนี่ยก็คือเอ่อคือนายแพทย์ที่เป็นเจ้าของคลินิก อ ไอ วี เอฟ ชั้นที่ สิบสอง เอ นะครับเป็นชั้นเดียวกัน ส่วนชั้นที่ สิบสอง เอ เนี่ยมีความผิดตามมาตรา สามสิบสี่ วงเล็บสอง เนื่องจาก ก่อนหน้านี้เนี่ยทางท่านอธิบดีกรมสนับสนุนบริการภาพนะครับได้นำพนักงานเจ้าที่จากกองกฎหมายนะครับโดยท่านผอ.ภัทรพลนะครับไปดำเนินการตรวจสถานพยาบาลแห่งนี้ในชั้น สิบสอง เอ และได้มีบันทึกปากคำไว้แล้วนะครับของคุณหมอก็พบว่าคุณหมอเนี่ยสถานพยาบาลของคุณหมอเนี่ยไม่ได้ผ่านการรับรองจากราชวิทยาลัยราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยแต่ประการใดเลยซึ่งเป็นการขัดต่อมาตรฐานของประกาศของแพทยสภานะครับแล้วก็จึงทำให้เกิด ผิดกฎหมายสถานพยาบาลนะครับ
สนลุมพินีนะครับซึ่งเป็นผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจนครบาลห้า ก็เป็น รองผู้ที่ดูแล บริษัท อาคาร นะครับ ส่วน บริษัท นะครับ ที่ว่า ในฐานะที่เป็น ที่เกิดเหตุนะครับที่เกิดเหตุเราก็ได้รับ ประสานจ ทาง ทางเองนะครับ แล้วก็ทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ตำรวจรสและเจ้าหน้าที่ตำรวจลาดพร้าวของกองบังคับการตำรวจนครบาล ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราต้องสอบสวนหาความเชื่อมโยงนะครับว่าที่มาอย่างไร นะครับ บริษัท อ ไอ วี เอฟ ตรงนี้นะครับมีความเกี่ยวข้องอย่างไรเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ทราบแล้วว่าที่มาที่ไปเนี่ยมีความเกี่ยวข้องอย่างไรเนื่องจากว่า สถานที่ อ ไอ วี เอฟ เนี่ยเป็นสถานที่ ท่าทีสูงก็ได้มีการ มา ดำเนินการนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้อง เรื่องเรื่องนี้นะครับ ก็คงจะต้อง รับเรื่องไว้แล้วก็ สอบสวนรายละเอียดเพื่อที่จะ สอบสวนดำเนินการกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ต่อไปครับ